สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องพัสดุกันนะครับ ของที่สั่งมาในกล่องก็จะเป็นหมวกกันน็อคนะครับ เพิ่งมาส่งเลยสดๆร้อนๆครับ
วิดีโอก่อนเปิดพัสดุ หมวกกันน็อคของ SOMAN นะครับผม ใบที่หนึ่ง นี่ อันนี้เป็นเบอร์ L หลังมาสองใบนะครับ มีใบที่หนึ่งนะครับผมเบอร์ L สองก็มีหมวกกันน็อค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กล่องเปล่า นี่นะครับใบที่หนึ่ง เป็นหมวกนะครับ ก็มี คู่มือนะครับผม ก็ bluetooth นี่เป็น M6 นะครับ เป็น M6 ใบที่สองครับผม ใบที่2เป็นเบอร์ M นะครับ ที่2ไม่มีอะไรนะครับ เป็นถุงเหมือนกันนะครับผม ลายเดียวกันนะครับ ก็ มีคู่มือแล้วก็ bluetooth M6 นะครับ เบอร์ L เบอร์ M แล้วก็ bluetooth นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใส่ bluetooth กันนะครับ นี้เป็น m6 นะครับผม m6 แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีนี่นะครับ ฟัง นี่นะครับ ก็หมวก SOMAN นะครับ ก่อนอื่นเราก็มา แกะก่อน แกะคู่มือออก ก็เดี๋ยวเราจะใส่บลูทูธฝั่งซ้ายนะครับผม แกะนี่นะครับ มันจะเป็นกิฟล็อกนี้ดึงออกมาเลยครับผม ดึงรวมออกมานะครับ รูด ทำทีละข้างก็ได้นะครับ ดึงเบลต์ออกมา สายเบลต์ ไม่ต้องดึงออกมาหมดก็ได้ อย่าลืม แบบนี้ แล้วก็ จะมีฐานนะครับ แล้วก็ตัว M6 นี่มันจะมีล็อกนี่ครับ นี่มันต้องใส่จากด้านบนอย่างนี้แล้วก็เลื่อนลงมา กึบ กึบ แต่เราจะใส่ด้านซ้ายเนาะ ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นี่เข้าไปครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าร่องมันยัดได้แค่ตรงนี้ เสียบเข้าไปเนี่ย ร่องจะเป็นร่องถ้าเข้าตรงนี้ปุ๊บมันจะติดโฟม ก็จะได้ตรงนี้แล้วก็ดันไม้ชิด ประมาณนี้ครับผมตำแหน่งก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ
อุปกรณ์ที่ให้มาในถุงนะครับ
จะมี
ก็จะเป็น
นี่นะครับเป็น
หูฟังและไมโครโฟนนะครับผม
หูฟังกับไมโครโฟน ก็แกะออกก่อนนะครับ
ก็ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันก่อนนะครับผม แกะเสร็จแล้วก็หูฟังมันจะมี
ปึ๊บ หูข้างที่ยาวที่สุด
ความยาวของสายนะครับ
จะไปอยู่ด้านซ้าย
ความยาว ไม่เท่ากันนะครับ จะยาวข้างสั้นข้างนะครับ
หูธรรมดาจะอยู่ด้านขวานี่แล้วก็ จะสั้นด้านขวาก่อน
ข้างที่สั้นนะครับ เราจะไว้ทางซ้ายมือ
ด้านขวามันก็จะเป็น
หรือติดตัว
ตีตุ๊กแกนี่เห็นไหมครับ
bluetooth นะครับ
แล้วก็จะไปแปะตำแหน่งสีแดงตรงนี้
นี่นะครับมันจะเป็นตีนตุ๊กแกแปะตำแหน่งนี้นะครับผมตรงสีแดงๆเนี่ยครับ
ชึบ
แปะเข้าไปครับผม แล้วก็เพื่อนๆเห็นไอ้นี่ไหมครับ
แดง
มันจะมีร่องสายอยู่นะครับ
แปะกับตีตุ๊กแกครับ
เนี่ยอย่าซูมให้ดูครับผม นี่
นี่เพื่อนๆเห็นร่องนี้ไหม
ร่องสายนะครับ สำหรับเก็บสายไฟนะครับผม
เป็นร่องนะเอาสายไฟเก็บเข้าร่อง
ให้เข้าในร่องนะครับ
ครับแล้วก็ยัดเข้าไปหลังหมวก
เสร็จแล้วเราก็
หลังนวมเนี่ยครับ
แกะนวมออกมานะครับ แล้วก็เอาสายไฟยัดไปด้านหลังนะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ เก็บให้เนียนนะครับมันจะได้ไม่เกะกะหมวก
สายนี่จะไว้ฝั่งนี้ ไมโครโฟนไว้ฝั่งนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นด้านสั้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไมโครโฟนเราก็จะ
ชุดสายไว้ฝั่งนี้หมดเลยนะครับยกเว้นหูฟังฝั่งนี้
ดึงไว้ฝั่งด้านสั้นนะครับ
เราก็ไล่เก็บมาไว้ใต้นวมนะครับ
เพราะมันต้องอยู่ ด้านซ้ายมือของเราอะครับ ด้าน bluetooth อันนี้เราก็เก็บสาย
ไล่เก็บมา
เสร็จแล้วก็
แล้วก็ถอดด้านนี้ออกครับ
แกะนวมอีกฝั่งหนึ่งออกครับ
ดึงเหมือนเดิม แล้วก็ถอดสายตัวนี้ออกครับ
แกะนวมอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ เอาหู ฝั่งที่ยาวอะครับ สายไฟฝั่งที่ยาวนะครับ เขาก็จะมีตีนตุ๊กแกให้ ทีนี้เราก็
หูฟังนะครับ
เอามาแปะที่เดิมตำแหน่งเดิมที่เป็นสีแดงนะครับผม
อีกด้านหนึ่ง เราก็จะแปะตำแหน่งสีแดงนี้
ตีนตุ๊กแก กับหูฟังมันจะยึดติดกันเป็นอย่างดี แล้วก็
มันจะมีที่แปะหูฟังพอดีนะครับ
เก็บ สายไฟเข้าร่องนี่ครับผม
แล้วก็จะมีร่อง
ตอนแกะรวมมาดึงได้เลยนะครับ
เห็นไหม เห็นร่องไหม
มันจะเป็นหมุดสีแดงนะครับ หมุดแปลกๆเนี่ยครับผม
จะเป็นร่องใส่สายไฟครับก็ใส่
ก็ดึงออกมาได้เลยตรงๆ แล้วก็
ก็ยัดไว้ด้านหลัง
เก็บสายไฟ
นวม
เข้าไปข้างหลัง ยัดเข้าไปเรียบร้อย นี่นะครับ
ยัดไปเลยครับผม
แล้วก็แอบ
เก็บสาย
ปึ๊บ
ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้
แนบให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อความเรียบร้อย
ก็ตรงนี้ก็เราจะเสียบเข้า
มันจะได้ไม่ระยงระยางเสร็จแล้วก็ เสียบสายเข้าตัว
ตรงนี้
bluetooth ครับผม
ก็เก็บให้มัน
แล้วก็เหน็บไปครับผม
สะอาดตาและดูดีที่สุดครับ
แล้วก็เราจะมา
ส่วนไมค์ก็จะอยู่ข้างซ้ายนะ เดี๋ยวเราจะดึงสายไมค์ยาวไว้หน่อย
ติด ตั้งตำแหน่งไมโครโฟนนะครับ ตำแหน่งไมโครโฟนอ่ะ
กดให้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็
มันจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรา
ติดนวมเลยครับผม ล็อกไว้
แต่เดี๋ยวเรามาติดเดี๋ยวเราต้องติดนวมล็อกไปก่อนนะครับ กดให้ตรงๆกดให้แน่นนะครับมันจะแรงแป๊กนะครับผม
นวมหลังติดนวมข้างติดนวมข้าง
เสร็จแล้วเราก็ ใส่นวมข้างขวา ให้เข้ารูปนะครับ
ก็ยัดตรงนี้กลับเข้าไปนะครับ ไปเหมือนเดิมอย่าลืมเอา สายสอดออกมาด้วยนะ สายต้องสอดเข้ารูเดิม นี่มันจะเป็น เป๊กสีแดง แล้วก็เป็นรูตรงนี้ นี่ เป๊กสีแดงแล้วก็รูตรงนี้กดให้มันตรงกัน ถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่ดังนะ สักครู่ เข้าที่แล้วเราก็จัดทรง ขอบหมวกให้ดีนะครับที่เราดึงออกมาเมื่อกี้ ยัดกลับเข้าไปขอบเดิม ตรงนี้มันก็จะกันลมกันน้ำนะครับ สังเกตให้ดีตอนถอดถอดไงก็ใส่เข้าไปงั้น ไม่สนิทอะไรอย่างงี้นะ เรียบร้อยครับผม ก็ สายตัวนี้ก็บอกมาตรงนี้ ส่วนไมโครโฟนนะเอาไว้ข้างในครับ ตำแหน่งมันจะประมาณนี้ใช่ไหมมันจะมีรูตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นไหม เราก็ใส่ให้ประมาณรูตรงนี้ แล้วก็หาตำแหน่งดีๆนะครับว่าจะ เอาไว้ประมาณไหน ครับปึ๊บใส่เข้าไป มันเป็นตีนตุ๊กแกนะแต่ข้างหลังมันไม่มีนะ อาจจะหงายขึ้นแบบนี้แล้วก็ ใส่คลิปล็อกเข้าไปเหมือนเดิมครับ ใส่หมุดแดงเข้าไป แล้วก็ เก็บ ขอบไปเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่แล้วก็กดตรงนี้เปิดค้าง กดตรงนี้เปิดค้าง ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลูกนี้ก็ได้ติด bluetooth เสร็จแล้วครับผม ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น bluetooth m6 นะครับ แล้วก็ มีคิวหน้าครับ นี่ครับคิวหน้าจะบอกตรงนี้ ยังใหม่อยู่นะยังฝืด โอเคเลยนะครับ
ก็สรุปคร่าวๆตาม ความคิดเห็นของผมนะครับ หมวก SOMAN นะครับ รุ่น SM527 นะครับ ตัวลาย CARBON นะครับผม ก็โดยรวมโอเคนะครับผม ตัวนี้แถม bluetooth M6 ให้นะครับ bluetooth ก็เสียงดังฟังชัดดีนะครับ โทรเข้ารับสายได้ปกติครับ แล้วก็ฟังเพลงได้เสียงดีเลยล่ะครับ ไม่เกครับ แล้วก็ ตัวนี้อินเตอร์คอมไม่ได้นะครับ ขั้นตอนการเชื่อมต่อก็เปิด bluetooth นะครับ กดปุ่มใหญ่แล้วก็เลือก bluetooth ที่ชื่อ m6 ได้เลยครับผม แล้วก็จะมีปุ่มเปิดเสียงลดเสียง แล้วก็เรียกใช้ Siri ได้ครับผม ที่สำคัญตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับผม คุ้มค่าน่าใช้มากเลย ลองไปตัดสินใจดูครับ เป็นแนวทางสำหรับคนต้องการหมวกกันน็อคสวยๆแต่งบน้อย อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมใช้แล้วก็โอเคนะครับ ชอบมาก